เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงรัฐบูเนนนะฮะ เป็นสถานีรถไฟที่จะขึ้นไป cable car ขึ้นไปด้านบนนะครับชิวทอน เราจะมาถ่ายทำหนังภาพยนตร์ 007 นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ถ้าเรามี Swiss Pass เราก็โชว์ตัว Swiss Pass แล้วเราก็เดินขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่วิธีการก็เหมือนเช่นเคยครับ ดูผ่าน SBB แอป เราพักที่ไหนอะไรยังไงเราก็กดเข้าไปเราก็จะเห็นนะครับวิธีการที่จะเดินทางมาแต่ละที่ที่เราจะไปได้ง่ายๆนะครับ รอคนแน่นๆกว่านี้ฮะเขาถึงค่อยจะขึ้น น่าจะเป็นเที่ยง 38 นะ ที่เมื่อกี้เขาประกาศไว้ นี่ก็จะเป็นแผนที่นี่ครับ นี่เราจะไปนี่ครับคือชักก่อนนะฮะแล้วจะเป็นเมเรนนะครับ จากนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนรถขึ้นกระเช้าขึ้นไปข้างบนอีก นี่ ถึงแล้ว สูงกว่าระดับน้ำทะเลนี่นะครับ 4,875 ฟุต ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเดินออกไปดูพร้อมๆกันเลยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป อยู่ในรถไฟนี่บรรดาครับถึงแล้วนะฮะเมเรนโอ้โห นั่งรถไฟมานานเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูที่ริมหน้าผาหน่อย นี่ฮะถึงบริก เป็นสถานีที่2นะครับแต่จริงๆเราจะขึ้นไปชิวทอนก่อน เดี๋ยวดูว่าจะ เดินออกมาเดินตามทางเขาเลย เราไปร้านอาหารก่อน กินข้าวก่อนนะซ้ายมือ เอาละครับนี่เราจะพาเดินรอบหนึ่ง ร้านอาหารสกายไลน์ จริงๆเขาหมุนอยู่แล้วนะแต่ผมจะเดินหนึ่งรอบก่อน เอาละครับ สั่งไปที่เรียบร้อยแล้วเบอร์เกอร์ เดี๋ยว มาชิมกันนะว่าอร่อยแค่ไหนสูงขนาดนี้ เชฟเป็นชาวเกาหลีด้วยนะครับ
What are you doing here?
<laughs> มีอะไรเล่นสนุกๆนะครับ โอ๊ย โดนยิง <coughs> ขอโทษครับขอโทษไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Wow.
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพามาดูตรงจุดที่เขาจะลงไปเล่นสกีกันนะครับ นี่ครับเขาจะมีบอกที่ป้ายนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูป้ายนี่ครับ ว่าตรงไหนเล่นได้ตรงไหนเล่นไม่ได้ครับเขาจะมีบอกเลยนะฮะสกี ทั้งหลายแหล่สายสกี นะครับนี่ฮะ นี่จะบอกหมด นี่ก็ลงไปข้างล่างนะครับสายสกีก็ต้องลงไป นี่ครับเขามีตะข่ายนะฮะเป็นอะไรที่อากาศกำลังดีนะครับไม่ต้องใส่ถุงมือครับ ที่ทิศลิศเย็นมากกว่านะครับที่นี่ก็สบายๆครับไม่ต้องใส่ถุงมืออะไรอากาศดีมากชมบรรยากาศรอบๆผ่านตะข่ายหน่อยแล้วกันนะ นี่สายเคเบิลเราจะลงไปด้านล่างไปชั้น2อันนี้เราอยู่ชั้น1นะครับชั้น1คือชั้นบนสุดนะครับเอาละครับเรามาอยู่ที่บริกคือชั้น2นะฮะนั่นนะครับเราลงมาจากข้างบน นู่นเลยเมื่อกี้ลงมา มีทรีวอล์กอ้าวเดินได้นะครับ เดี๋ยวมีคนหน่วยกล้าตายนะฮะ เดินตรงนี้ดูก่อนก็ได้นะฮะ test ตัวเองก่อนฮะ โอ้โห ว้าว นี่นะครับ ข้างล่างผม อะไรกับพี่กา นี่ฮะข้างล่างผม บันเทิงเดินใจมาก ไปก่อน เดี๋ยวส่งสาวสวยนี่ฉันติดอุปกรณ์ให้เธอไปเดินไปไง นี่ฮะส่งหน่วยกล้าตายไปคนเดียวเราเป็นผู้ชายเราต้องอยู่ข้างบนนะเราจะไม่ไป ไม่มองมาเลยนะเดินดูอย่างเดียวเลย
เดินสบายมากเลยค่ะ เหมือนเดินขึ้นเฟอร์เนสสมัยก่อนเลย
ว้าว โอ้โหเก่งมากเมียใครเนี่ยสุดยอด ผัวสู้ไม่ได้เลยสักนิด อ๋อแล้วก็จะเดินกลับทางธรรมดา นี่ครับเมืองในหุบ เดี๋ยวแล้วสักพักก็เราต้องดูว่าเราจะเห็นน้ำตก ไหลลงมาหรือเปล่าในกระเช้านี้ เห็นไหมฮะ นี่เห็นอยู่แป๊บๆเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ไกลๆหน่อย โน่นนะโน่นนะขาวๆโน่นนะเห็นไหม เออ
ตกใจหนักมากค่ะ
นะครับเพื่อนๆตอนนี้ออกมาอยู่ข้างนอกโหแต่ว่าฝนลง แรงเลยนะฮะลงหนักเลย นะครับไม่น่าไหวไม่น่าไหวไม่น่าเดินไปได้ เดี๋ยวลองเดินกลับไปที่สถานี ฝนลงแรงนะครับว่าร่มเตรียมไว้แต่ว่าวันนี้ตอนมาที่นี่ดูว่าไม่ น่าจะเสร็จทันแต่ไม่มานะครับ อาจจะไม่ได้ไปเดี๋ยวคงต้องกลับโรงแรมเลย น่าเสียดายนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ